เออผมเอาลงนะครับเอาไอ้แดงเดือดนักสูลงน้ำกันครับผม บรรยากาศต่อมยังเละย่ำเสานะครับมื้อนี้เสาร์ที่ เสาร์วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สม ความมุ่งมั่นปรารถนานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ ตอนเสาร์มากับไอ้สายเก่าครับหยุดเสียงนาหน่อยค่อยนั่งครับผม เมื่อนี้เราก็มาเอาวาวลงนะครับเสานะครับเก็บนะครับ ครับ จุฬาหน่อยค่อยนั่งก็อยู่เทิงนะครับ ไอ้แดงเดือนนักสูนะครับกำลังเชี่ยวลงก่อนนะครับ ผ่านนะครับลมแห้งนะครับลมบนแห้งนะครับมือนี้ ครับผมเอาวาวลงน้ำกันครับผม นี่นะครับนิ่งเบานะครับ ลมรางดีนะครับลมบนก็ดีนะครับมือนี้ เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ถ้าบนนี่ขึ้นขอนกลางมาแห้งนะครับทางผู้ใส่นะครับ ลมมีประมาณอยู่ประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับลมมือนี้นะครับ ลมบนนะครับมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบเมตรเล่นได้นะครับซ้ายเบาซ้ายหนักนะครับมือนี้ลมบนดีครับผม เริ่มลอยโตแล้วนะครับ นะครับมาเอาลงแล้วกันครับผม ลอยเลยนะครับลมบดแล้วนะครับ ประมาณยังอยู่ประมาณ สี่สิบเมตรนะครับบดนะครับลมโมมีลมแล้วนะครับช่วงระยะสี่สิบเมตรนะครับ ครับผมมาเบิ่งหลายสายเพิ่นจีจับเข้านะครับ ว่าเพิ่นจีจับได้บ่นะครับ เบาแห้งนะครับ เลยหัวนะครับวาวตอนนี้นะครับ เรียบร้อยโตนะครับ ไปนะครับ เอาเขานะครับ <laughs> วาวกัน ที่เนื้อแล้วนะครับ เบี่ยงมาทิศ ตะวันตก ไปนะครับไปหมุนไปหมุนมานะครับ สามติดมือเห็นมันพับไปแล้วครับ น่าจะจับเข้าได้ครับผมโอ้มาทานครับ แดงเข้านะครับ
เตามาตรฐาน
มาทานครับผมไปเอาน้องจุฬาหน่อยลงนะครับ